ยาเสพติดก็ยังคงเป็นปัญหาที่ฝังรากลึกในสังคมไทยนะครับแม้ว่าทุกรัฐบาลที่ผ่านมาจะเดินหน้าปราบปรามเข้มข้นแต่ก็กลับพบว่าการลักลอบนำเข้ายาเสพติดก็ยังคงพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องปัญหามันเกิดจากอะไรแล้วรัฐบาลมีแนวทางในการรับมืออย่างไรติดตามจากรายงานครับ
ผู้บังคับบัญชา
การจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดหลายต่อหลายครั้ง สะท้อนความพยายามขับเคลื่อนนโยบายปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจัง ที่รัฐบาลประกาศตัวเป็นศัตรูกับทั้งผู้ผลิต ผู้ค้าและผู้มีบทบาทอยู่เบื้องหลังเครือข่ายเหล่านี้ แต่ประเทศไทยก็ยังคงถูกใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์ของเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติ ทั้งในฐานะแหล่งพักยาและทางผ่านไปยังประเทศที่สามโดยเฉพาะเมทแอมเฟตามีนจากพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำที่ถูกลักลอบเข้าชายแดนผ่านช่องทางธรรมชาติและระบบคมนาคมที่เชื่อมต่อได้ทั้งทางบก น้ำและอากาศทำให้ไทยกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ของนักค้ายาข้ามชาติ ข้อมูลจาก ยู เอ็น โอ ดี ซี ระบุว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการยึดเมทแอมเฟตามีนทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กว่า สองร้อยสามสิบหก ตัน เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า โดยประเทศไทยยังคงเป็นเส้นทางผ่านและปลายทางหลักของการค้ายาบ้าจากเมียนมา และมีการยึดยาบ้าได้มากที่สุดในภูมิภาคถึง หนึ่งพัน ล้านเม็ด ขณะเดียวกัน กลุ่มค้ายาเสพติดข้ามชาติก็ใช้ประโยชน์จากเส้นทางการค้ายาเสพติดที่เกิดขึ้นใหม่มากขึ้น เพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับของเจ้าหน้าที่
ยาเสพติดเหล่านี้เนี่ย ไม่ได้ผลิตอยู่ในประเทศไทยเรานะครับ ผลิตอยู่ในนอกประเทศไทย นะครับถ้าผลิตอยู่ในประเทศไทยป่านนี้เราเราไม่จับหรอกครับเราทลาย แหล่งผลิตแน่นอนนะครับการที่เราจับได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็แปลว่าอะไร supply เขาเนี่ยเมื่อเข้ามาในประเทศเราเมื่อไหร่เราจับได้หมดเขาก็ต้องเพิ่มการส่งอันนี้ก็เป็นหลักการประกอบธุรกิจการค้าธรรมดาเขาต้องเพิ่มจำนวนเม็ดเข้ามาเพื่อให้ ไอ้ เงินที่เขาลงทุนไปเนี่ยมัน มันต้องเกิดความคุ้มค่า เราสังเกตตรงนี้นะครับว่าที่เข้าของยา ต้องเปลี่ยนไปตลอดเวลาเส้นทางการลำเลียงต้องเปลี่ยนไปตลอดเวลา
การแสวงหาความร่วมมือกับนานาชาติก็เป็นสิ่งสำคัญในการกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติ เพราะแก๊งค้ายาเหล่านี้มีการทำงานเป็นขบวนการ มีนายทุน ผู้ขน คนคุ้มกัน และทีมฟอกเงิน หรือผู้มีอิทธิพลและผลประโยชน์เชื่อมโยงอยู่เบื้องหลัง
คนที่คุมโรงงานผลิต คนที่ดัดแปลงรถ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุก คนที่สั่งการโลจิสติกในประเทศ รวมถึงคนขนจากต่างประเทศเข้าผ่านพรมแดนมา ก็จะมีการตัดตอนเป็นระยะเป็นระยะ แล้วก็มีคำสั่งสุดท้ายว่าให้ไป กองไว้ที่ไหน มีการขนมีการนัดมาเจอที่เส้นทางรอง แล้วมาที่เส้นทางหลักยังไง มันก็จะต้องมีคนที่มี สตังค์นะครับ มีเครือข่าย ซึ่งเครือข่ายเนี่ยอาจจะเป็นเครือข่ายเล็กเครือข่ายใหญ่ ซึ่งเราก็มีข้อมูลอยู่แล้วว่าเครือข่ายไหนเนี่ยผลิตอย่างไร ส่งมายังไงที่ไหน ก็จำแนกไว้ว่าเป็นเครือข่ายใคร ส่วนใหญ่ก็จะถูกออกหมายจับ ไว้หมดแล้วนะครับ พอออกหมายจับแล้วเนี่ยหลายคนก็หลบหนีออกนอกประเทศไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเราก็ไปประสานความร่วมมือก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้มีประโยชน์นะครับ ในการที่จะรู้ตัวผู้กระทำผิด แล้วก็ดำเนินการสืบสวนเพื่อเพื่อขอออกหมายจับเพิ่มเติมได้อีก
การปราบปรามยาเสพติดข้ามชาติ ไม่ใช่เพียงการจับกุมผู้ลำเลียงหรือยึดของกลางเท่านั้น แต่หมายถึงการตัดตอนผลประโยชน์และเครือข่ายอิทธิพลที่พยายามควบคุมเส้นทางการค้าในระดับภูมิภาค ไทยจึงต้องเดินหน้าทั้งการสกัดกั้น การปราบปราม และการสร้างความร่วมมือในระดับนานาชาติ เพื่อหยุดยั้งไม่ให้ประเทศตกเป็นเหยื่อของขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ